กว่าจะได้ห้อง สี่ห้าโมงเย็น แล้วก็ระหว่างนั้นก็จะมีดมยา มีให้กินยาลดไข้ มีเช็ดตัว อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือที่นี่ดูแลดีอยู่นะคะ ทุกอย่าง เสียแค่เรื่องคิวห้องนี่คือนานจริงๆ แต่ก็พยายามทำใจเพราะว่าเด็กป่วยเยอะ คิวเยอะ ห้องอาจจะไม่เพียงพอ อ่า ตอนนี้อยู่กำลังพ่นยาค่ะ ก็นางมีอาการซึมด้วย แล้วก็ข้าวก็ไม่ค่อยกิน อ่า ในคลิปนี้จะเป็นวันที่สองแล้ว จะเริ่มแบบ เริ่มร้องเพลง เริ่มไม่ค่อยเครียดเท่าไหร่ อันนี้ตาบวมมาก น่าจะเป็นจากน้ำเกลือ ค่ะ อันนี้สลบ เหนื่อย คือเหนื่อยจริงๆ นางบอก <chuckles> แต่เห็น